เราเดินชมผ้าไหมนะคะทุกคนเนาะ
ไป น้องมนต์ไปนั่งรถออกมาไหม
จุฑารัตน์ผ้าไหม ร้านใหญ่นะทุกคน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ทานข้าวเหรอคะ ได้ค่ะเชิญอร่อยเลยค่ะ <laughs> จุฑารัตน์ผ้าไหมนะคะอันนี้ร้านใหญ่นะคะรีวิวบ่อยนะทุกคนร้านนี้ทั้งสีเคมีสีธรรมชาตินะคะหลากหลายให้เลือกมากมายนะคะทุกคนตรงชุดนี้จุฑารัตน์ผ้าไหมสุรินทร์นะคะอันนี้ก็ร้านน้องเยี่ยงวันดีสวัสดีจ้า ในยังมาขายในบ่มือนี้ <laughs> อันยังบอก แตงโมบ่
ไม่แตงโมเหลือตรงหนึ่งจ้ะ
อืมถุงเท่าไหร่อ่ะ
ถุงห้าสิบบาท
อ๋อ แตงโมนะคะ น้องตนาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโอเค เงียบบ่มือนี่
เงียบมากเลยจ้า
เงียบมากเลยฝั่งนู้นเขาคึกคักอยู่นะ
จ้าเขา
<laughs>
เขาเป็นโซนต้นไม้เนาะ
อ่าสวนต้นไม้เออ
ฟังทางนี้
ตรงนี้ก็ นะคะ
ก็จะเข้ามา
โอเคนะทุกคนนี่ก็คือบรรยากาศตลาดผ้าไหมนะคะเดินพาเดินชมผ้าไหมสวัสดีค่ะคุณครูสวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่คนเดียวยายไปห้องน้ำ
แม่กิมหวนอยู่คนเดียว
เซลฟี่กับพี่รัศมีหน่อยนะ
<laughs> โอเค ค่ะ
ก็ อย่าลืมติดตาม
ของคุณครูนะคะ
เยี่ยมด้วยนะคะช่องที่
นะคะ
สนับสนุนผ้าไหมตลอดเลยนะคะสวัสดีค่ะ
นะคะคุณครู ก็วันนี้คุณครูมาเอง
มาคุณยายก็มาค่ะคุณยายก็มาค่ะพอดีคุณยายไปห้องน้ำก็เลยเฝ้าร้านคนเดียวค่ะ
เป็นยังไงบ้าง อยู่ คุณยายไปห้องน้ำนะคะโอ้แล้วค่ะ
ก็เนี่ยค่ะผ้าผ้าขาวม้า
อ่า นะคะมี
ที่อ่าของสุรินทร์เรานะคะ
อ่า
เนี่ยคุณครูใช้ผืนเดียวค่ะ ตัวเล็กก็จะ
ตัดเสื้อใช่ไหมคะ
ตัดค่ะเนี่ยตัดชุด
อืม
ได้เลยนะคะราคาไม่แพง
ครูตัวเล็กนะ ก็นี่นะคะทุกคนเป็นผ้าผ้าหัวเป็ดธรรมดาเนาะ
ใช่ค่ะก็
อ่า
ถ้าเป็นแบบมีขีดก็ราคาก็จะสูงขึ้นมา
อันนี้ผืนเท่าไหร่คะผืนนี้เท่าไหร่
นิยาย ขายที่หกร้อยบาท
หกร้อยบาทนะคะอ่านะคะเป็นผ้าหัวเป็ดธรรมดา
ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นผืนหนึ่ง
อันนี้ก็จะเพิ่มนิดนึงเพราะว่า
ผืนหนึ่งพัน
ผืนละหนึ่งพัน
ค่ะ ราคาไม่บอกผ่านนะคะราคาแบบขาย
แหมนะคะทักที่เพจเลยนะคะทุกคนทักที่เพจนะคะ
ขายนี้เลย ค่ะ
กิมหงวนนะมีไลน์ add ไลน์ได้นะทุกคนเดี๋ยว
ค่ะ
add ไลน์แอดมินจะให้ดูนะคะป้าใหม่
ค่ะราคานี้
ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด ศูนย์ แปด สาม หก สี่ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด ศูนย์ แปด สาม หก สี่นะคะ
ค่ะ
add ไลน์ของคุณครูได้เลยสวยนะคะก็จะตีนช้างค่ะเป็นผ้า
สวยนะคะวันนี้นะคะ ก็ ค่ะ
อ่าผ้าขม้ามีขีดนะ
ค่ะก็ที่ร้านก็ราคานี้ที่เพจของพี่ รัศมีก็ราคานี้นะคะทักได้
อืม ทักได้นะคะทักเพจพิตะวัน
ไม่มีการคัดไม่มีการหักหัวคิว
ไม่มีหักคิวค่ะไม่มีค่ะ
<laughs> ไม่มีเลยขอบคุณเพราะว่าเป็น เพจที่อ่าส่งเสริมสนับสนุนผ้าไหมนะคะ
ค่ะใช่ค่ะอันนี้
สุรินทร์เรา
ไม่ไม่มีหักค่ะเพราะว่าเราท่าไหนก็แค่นั้นเลยนะคะ
โฆษณาเนาะ ช่วยเหลือพี่น้อง
ค่ะช่วยเหลือ
สุรินทร์เราผ้าไหม
สุรินทร์ของเรานะคะทุกคนนะคะ โอเควันนี้คุณครูอยู่ก็ มา
วันเสาร์ <laughs> วันเสาร์
รีวิวนะคะกับคุณวันเสาร์นะคะวันนี้มีโอกาสมา
ก็เจอกันตลอด ค่ะ
อ่าฝนตกไหมคะคุณครู
ตกค่ะเมื่อคืนก็ตกที่ลำดวนตกหนักเลยนะ
อ๋อ ใช่
ตอนนี้ผ้าผ้าโฮลค่ะที่คุณปู่ปนัดดาวงผู้ดีที่
อันไหนอันไหนอันไหนของคุณ
อ่าตอนนั้นเป็นผ้าของทาง บ้านศรีสวายนะคะของลำดวนของสุรินทร์เราคือผ้าโฮลสุรินทร์ที่เป็นผ้า
อืมอืมเห็นคุณบุ๋มมาวันนั้นนะ
อ่าเรียกว่า ราชินีผ้าไหมราชินี
อ่ะ อันไหนคะอันไหน
ก็ผ้าโฮลค่ะโฮลว่าไหล
อ๋อ อ๋อ
เงินทองไหลมาเทมา
อ๋อนะคะที่
ราชินีผ้าเป็นราชินีผ้าไหม มันจะมีหลายแบบหลายลายเลยนะคะ
อืม อืมที่คุณบุ๋มเนาะคุณบุ๋มเลือกนะคะ
ค่ะค่ะคุณบุ๋มก็ทางนั้นก็เป็นของชาวบ้านทางทางบ้านศรีสวายทอ
อืมค่ะค่ะ
ทางลำดวนก็จะมีแบบเฉพาะเหมือนกันนะคะอันนี้น่าจะคุณยายน่าจะเก็บ
ค่ะ
อ่าตัวไหนเนาะจำไม่ได้นะคะมีโฮลประเตือที่ของ
อืม
บ้านลำดวนทอแล้วก็เนี่ยค่ะผ้า
อืม
แต่ละ
ก็
หมู่บ้านก็จะทอแตกต่างกันไป
จะถ้ามาสุรินทร์ไม่ผิดหวังนะคะผ้าโฮนะคะผ้าโฮแต่ละท้องถิ่น
ใช่ผ้าโฮล ไม่
เขาจะไม่เหมือนกันโฮออกลายมาแบบ
ค่ะ ค่ะ ยิ่งเดี๋ยวนี้ก็จะมีสีต่างๆที่ทำออกมานะคะ
อืม เป็นสีสดสดหน่อย
สีสดเพราะว่าวัยรุ่นไม่กล้านุ่งถ้าเป็นสีที่ออก
อืมอืม สี อึมครึมครึม
ครึมครึมกลัวแก่
อืมนี่แก
ที่จริงตัดมาแล้วไม่แก่นะ
ไม่ใช่ใช่ไม่แก่
ลองลองแล้ว
ลองแล้วไม่แก่นะคะ
ก็จะมี
เออ
อันนั้นโฮลเรียกว่าโฮล
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ทาง
อันนี้ก็เขาจะบอกว่า
ข้างล่างก็สีชมพูก็ใช่
เออ นี่เห็นไหมผ้าโฮจะสีสดใสสำหรับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่
วัยรุ่นหน่อยนะคะนี่ฟ้านะคะทุกคน
โฮลเปรคนอง
โอแปรขนองนะคะโอแปรขนองสอดกระนิวนะคะ
คุณยายคุณยายมาพอดีเลยคุณยายมาพอดีโฮลเปรคนองโฮลคุณยายจะรู้จักชื่อโฮลทุกลาย
<laughs> อ่า <laughs> คุณแม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกำลังแนะนำเพราะยายใส่ก็เป็นโฮล
นะคะ
จะเป็นผ้าโฮลสีธรรมชาติค่ะ
ยิ่ง ยิ่งเก่ายิ่งสวย
ยิ่งเก่ายิ่งสวยนะคะทุกคนอัน
สีธรรมชาติ
จ้ายิ่งเก่ายิ่งสวยนะจ๊ะ
นี้นะคะดูได้เลยนะคะ
ยิ่งยิ่งสวย
ไม่เคยตกเทรนนะคะผ้าไหมสุรินทร์ไม่เคยตกเทรน
ใช่ค่ะ
นะคะ
อันนั้นลายดอกพิกุล
ผ้าโฮลยิ่งยิ่ง
นี่
ค่ะ
นุ่งยิ่งสวยยิ่งขลัง
นะคะ ขัง <laughs> ค่ะโอเค
ขลัง เนี่ยโฮลในโฮลเนี่ยโฮลประเทศนี่โฮล
นี่แหละโฮลบรรทัดสีธรรมชาติย้อม
นี่ค่ะ โฮลบรรทัด
อืม
ครั่ง
ย้อมคลั่ง
จ้าย้อมครั่งย้อม
สั่งทอได้ที่อำเภอลำดวน
สั่งสั่งทอได้นะคะย้อมเขคลั่งนะ
ย้อมเข จ้า จ้า
เนี่ย
น้าข้างบ้านเลยทอน
อืมสวยนะคะแม่เท่าไหร่คะผืนนี้
อันนี้สองพันจ้ะเดี๋ยวจะให้ดูความกว้างความยาว
สองพัน
โฮลประเทศก็
ให้ดู
โฮลโฮลบรรทัดโฮลสีธรรมชาติ
ราคาจะสูง
อืม
มันจะไม่ไม่สีสดเหมือนนี่แต่มันจะสวยจ้ะ
ยาว นุ่งได้สองทางไหมคะเนี่ย
จ้ะ
อืม บางคนเขาก็จะใช้ข้างใน
ยาสองทางจ้าสองหน้า
สองหน้านะคะทุกคน
ชายสามเขา
สวยหนามากอันนี้
หนาจะหนา
หนาค่ะทุกคนนะคะ ก็มาได้ของแม่กิมหงวนนะคะหรือว่าจะทักไลน์แม่กิมหงวนได้นะคะทุกคนศูนย์ แปด เก้า สอง แปด ศูนย์ แปด สาม หก สี่นะคะ
อันนี้ย้อมสีธรรมชาตินะคะ
กับแม่
เอาแบบนี้เขาเรียกโฮล
<laughs> โอเคนะคะ
โทนเยอะเลยนะคะวันนี้
โฮลเปลือกทองเหมือนกันนี่ หนาเลยเดี๋ยวจะกางให้ดู
นี่ทุกคน สวยค่ะ ธรรมชาติข้างเหรอคะแม่เอ้ยข้างใช่ไหม
อันนี้สีสีเปลือกไม้
เปลือกไม้ใช่ไหมคะ
จะสีสีเขาต้ม ต้มต้นไม้ต้มเปลือกมันนะครับนี่ต้ม
ส้มเปลือก เปลือกประโหดเหรอ ไม่ใช่ทำไมหนาจัง
หนาสามแถวเลยแต่หนาฟิล์มเขาดีหน่อย
สามเขา ฟิล์มเขาดี
คนทอด้วยมือ
ทอมือเราเนี่ย
ถ้าทอด้วยมือมันจะแน่นนะทุกคน
จะแน่นจะสวย
นี่ หนามากเลยนะทุกคน เท่าไหร่คะผืนนี้
สองพันเหมือนกัน
สองพันนะ สวยมากเลยนะคะ
ขายเมื่อเช้าคุณนายนี่มาเอาแบบสวย
มีแต่สวยๆเลยค่ะใช่ค่ะ
สวยมากเลยค่ะทุกคนนี
สีสีใส่แล้วไม่เบื่อยิ่งใส่ยิ่ง
่ ใช่ยิ่งใส่ยิ่งสวยเป็นสี earth tone
จ้า อันนี้อีจะเป็นสีเคมีจ้าโฮลเหมือนกัน
อ่า ค่ะแม่
วัยรุ่นก็จะชอบสีสดขึ้นมาหน่อย
แต่สีเคมี
อืม
สีเคมี
ของไว้นี่ก็จะชอบหวานหวาน
จะชอบแบบนี้
ออกนูดๆนะคะทุกคนค่ะโอเคค่ะแม่ค่ะ
สด จ้าจ้าขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณคุณครูมากนะคะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ช่อง
ฝากร้านด้วยนะคะร้านแม่กิมหวนไหมไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะเบอร์โทรอยู่
ค่ะ เบอร์โทรศูนย์ แปด เก้า สอง แปด ศูนย์ แปด สาม หก สี่ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด ศูนย์ แปด สาม หก สี่ นะคะ
ห้าศูนย์สาม
ก็ นะคะ
ค่ะ
ก็เพื่อนๆที่ชอบคลิปของเรานะคะก็อย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะแล้วก็ขอบคุณคุณครูแล้วก็คุณแม่ด้วยขอบคุณมากๆนะคะที่อนุญาตให้รีวิวนะคะวันนี้นะคะขอบคุณมากนะคะโชคดีนะคะทุกคนโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ
ขายใช้ดีวันนี้
<laughs> โอเคค่ะ
ชมช่องตามเยอะๆ
ค่ะขอบคุณค่ะ